การเช่าพระเนี่ย มันบาปป่ะพี่
แหม่ เนี่ยเป็นรายการแรกเลย Menstory ใช่ไหมอ่าที่ถามได้โดนใจมาก
อ่า สวัสดีท่านผู้ชมรายการ Menstory ครับวันนี้เนี่ยเราพาท่านผู้ชมนะฮะมาอยู่ที่เซ็นทรัลเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะห้างก็เพิ่งเปิด สิบเอ็ดโมงกว่าคนมารอ นึกว่าแจกอะไรฟรีหรือเปล่าวันนี้เนี่ยผมนัดพี่ป๋องไว้พี่ป๋องสุพรรณของเราวันนี้เนี่ยหลายๆคนอยากรู้เลยว่าสถาบันรับรองและตรวจสอบวัตถุมงคลประเทศไทยเนี่ย มันเป็นยังไงทุกคนเนี่ยโอ้โหอยู่เมืองไทยอยากรู้อยู่แล้วแหละว่า พระจริงหรือเปล่าเก๋หรือเปล่าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูตามมา โอ้มาแล้วสวัสดีครับพี่ป๋อง
สวัสดีครับ
แหมเราต้องทักทายแบบคนสุพรรณเลยนะ
ครับผม
โอ้โหอันนี้ที่ใหม่
ที่ใหม่ครับเป็นที่แรกแห่งประเทศไทยเลย
ใช้ไรกว่าเดิม คือเราเป็นสถาบันรับรองและตรวจสอบวัตถุมงคลแห่งประเทศไทยเลย
ใช่เพราะว่าอยากจะทำให้นักสะสมและนักอนุรักษ์มีความมาตรฐานในการสะสมพระเครื่องแล้วก็จะได้รู้ว่าพระเครื่องที่ที่สะสมไว้นะมีมูลค่าไหม
อือฮึ อือฮึ อ่า
นะ อันนี้ทำเหมือนเพชรเลยเพราะว่าเพชรเนี่ยกะรัตหนึ่งราคาเท่าไหร่น้ำเท่าไหร่เหมือนกันฮะพระสภาพนี้นะฮะแล้วแท้วัดใดนะฮะ
อือฮึ อ่าฮะ อ๋อ
มีราคาเลย
มีเกรดเลยสมมติว่าสมเด็จแท้เหมือนกัน
มีเกรดเลย ครับ
สวยไม่สวยแบ่งเกรดเหมือนเพชรเนี่ยมีน้ำนู่นนู่นนี่นั่น
ใช่เป็นเกรดเลย เหมือนกัน
เหมือนกันเลย
ครับก่อนอื่นต้องเป็นพระแท้ก่อนแล้วก็ผ่านการรับรองตรวจสอบเสร็จแล้วถ้าเจ้าของพระต้องการจะให้เราประเมินราคาให้ตามที่ตามสภาพพระสมมติว่าหลักล้านก็จะเสีย
อ๋อ อืม
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้
อืม
ตอนนี้เราทำให้มัน เป็นมิติใหม่ของวงการพระ
เนี่ยตัวนี้ก็คือเป็นพระของพี่ป๋องเองหรือเป็นของลูกค้ามาฝากขาย
ครับ ของของเราเองวางให้เขาดูว่ารูปแบบต่างๆที่พระเครื่องตามมาตรฐานสากลเขาเล่นกัน
ของเราเองใช่ไหม อ่า ด้านนู้นโอ้โหลูกปัดเยอะ
อันนั้นเป็นร้อยสร้อย
แม่ โอ้เดี๋ยวนี้กำลังฮิตผมก็มี
เอาเห็น นี่ครับ
นี่พี่ป๋องอ้อ
ก็มีหลากหลาย
วันนี้คนเยอะมากเลยนะ
วันนี้เป็นวันนัดเราจะนัดวันพุธเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นแห่งแรกที่รอรับได้เลยรอรับพระได้เลยหมายความว่าให้มารับรองตรวจสอบประเมินราคา
อ่า ครับ
ทุกอย่างในวันเดียวจบวันพุธกับวันเสาร์ทุกสัปดาห์
ครับ อืม โอ้โหอย่างนี้อยากคุยรายละเอียดแล้วเนี่ยเรียกว่าเกริ่นมาเยอะแล้ว
ครับ ครับ
ป๋องพาไปคุยในห้องทำงานได้ไหม
ใช่ใช่ใช่คุยสะดวกหน่อยเพราะวันนี้คนครับโอเคครับ
เออ ครับไปครับเชิญพี่ป๋องครับอุ้ยเข้ามาต้องโอ้โห
อันนี้คือองค์พ่อจตุคามรามเทพถือว่าเป็นพระบูชารุ่นแรกของวัดพุทธไทยสวรรค์นี่ก็คือ
อ๋อ
ยันเกาะเพชรนะอ่านี่ก็จากวัดพุทธไทยสวรรค์นี่องค์พ่อโชติได้ทำมาให้ติดร้านนะฮะ
โอ้โห
อันนี้หลวง ลิงนำโชคประหลัดขิก ของหลวงพ่อกันวัดใหม่อินทาวาสจังหวัดจังหวัดอ่างทอง
โอเค
ก็บูชาเป็นเป็นเอาเอาแบบเอาโชคเอาลาภอะครับ
โอ้โหอ่ะได้พี่ป๋องเดี๋ยวเข้าไปดูห้องทำงานพี่ดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ในห้องทำงานพี่ป๋องแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอยากจะถามพี่ป๋องในหลาย ๆ เรื่องเลยคำถามแรกที่อยากถามแม่ง in trend มากตอนนี้พี่ป๋อง
ครับ
ผมเนี่ยเป็นเรียกว่าโซเชียลนะแบบชอบดู Facebook Instagram มันมีแบบไวรัลไวรัลหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าหลวงปู่เข็มอ่ะ
หลวงปู่เข็มก้าวลงกองไฟก้าวแรกไม่เป็นไร เฮ้ย ก้าวต่อไปไฟเริ่มไหม้สบง ใครเห็นก็ว่าตาย โอ้ไม่ตาย ตายดิ
เค็มจริงอย่างงี้
เข็มจริงเหรอมีไหมพี่ป๋อง
ก็แล้วแต่ความเชื่อฮะบางทีคนก็แบบสร้างกันขึ้นมานะครับแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้นะยังไงก็สู้พระบรรพบุรุษที่สร้างมาไม่ได้พระเก่าพระแก่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ทำไมเราถึงต้องเหมือนกับตั้งสถาบันนี้ขึ้นมาพี่
คือสถาบันเนี้ยเหมือนแบบว่าตั้งขึ้นมาสำหรับผู้ที่สนใจวัตถุมงคลหรือนักอนุรักษ์และสะสมพระเครื่องของเมืองไทยนะเป็นทางเลือกใหม่นะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งมาที่นี่ก็จะจบทุกเรื่องนะฮะในวันเดียวสมมุติว่าเอาพระมาให้เรารับรองตรวจสอบว่าแท้ไหม
ครับ
นอกจากแท้แล้วอยากรู้ราคา
อ่า
ราคาเท่าไหร่ให้เราประเมินให้เราก็ประเมินให้อีก
ครับ
แล้วก็จะมาให้เราเช่าเราก็เช่านะฮะในราคาที่เราประเมินถ้า
ก็คือครบวงจรเลยพูดง่ายๆอืม
ครบวงจรนะฮะเพราะว่าที่ห้างเซ็นทรัลเนี่ยก็จะมีแต่คนที่มาเดินจับจ่ายใช้สอยซื้อของช้อปปิ้ง
อ่า ครับ
พอเขาเห็นร้านอยู่ตรงนี้เออรู้สึกเออร้านหรูร้านอะไรทีแรกอ่ะเข้ามานึกว่าเป็นร้านเสริมความงามผมก็บอกไม่ใช่เป็นร้านพระ
เออ ใช่เข้ามาพูดอย่างนี้ตอนเดินคุยกับพี่ป๋องเมื่อกี้
ครับ
นึกว่าคลินิก
ครับ
นึกว่ามาทำหน้า
คือเราก็จะทำแบบไม่เหมือนร้านพระแบบที่มีกันอยู่
อ่า ใช่
อันนี้ก็แตกต่างมากแตกต่างด้วยแล้วก็เหมือนเราจะประเมินราคาให้สมมุติว่าพระมาเซอร์แล้วอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อืม
ถ้าออกออกไปแล้วให้เราประเมินราคาเราก็จะมีใบประเมินราคาอย่างนี้นะฮะ
เฮ้ย
เขียนราคาให้นะครับเหมือนเหมือนที่เราไปเซอร์เพชรเราก็จะเขียนให้ว่าพระเนี่ยพระอะไรชื่อพระอะไรพิมพ์อะไรวัดอะไรจังหวัดอะไรปีอะไรการสร้างนะครับพระองค์นี้ราคาเท่าไหร่
อือฮึ
นะครับพอเมื่อประเมินไปแล้วเนี่ยเราประเมินเรารับซื้อนะฮะ
อ่าฮะ
ภายในเก้าสิบวันที่ออกจากเราไป
อืม
แล้วเราก็จะมีใบอย่างนี้คู่ไปให้นะครับ
ถ้าผมมีพระอยู่ที่บ้านเป็นพระแบบแบบโอ้โหพระบ้านแล้วกัน อยู่แบบปู่ย่าตายายให้มาอากงอาม่าเก็บไว้
ครับ ครับ
เอามาเซอร์เนี่ย
ครับ
คิดค่าใช้จ่ายไง
คือพระทุกองค์เนี่ยจะเป็นชุดเบญจภาคีหรือพระยอดนิยมทั่วไปเหรียญคณาจารย์ต่างๆนะจะเป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินชินผงมาที่นี่เจ็ดร้อยบาททุกองค์หลักล้านก็เจ็ดร้อย
อืม อือฮึ หลักล้านก็เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
หลักอะไรก็เจ็ดร้อยอ่า
อ่ นอกจากจะประเมินราคา
อืม
ถ้าประเมินราคาหลักล้านก็ต้องเสียเรา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าหลักแสนก็จะเสีย สามเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ถ้าหลักหมื่นถึงหลักแสนก็จะเสียให้เรา ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เราประเมินราคาไปแล้วเรายินดีรับซื้อถึงคุณจะไปเอาไปไหนมาไปดูกันเก้หรือว่าไม่สบายใจก็มาฝันว่าไม่แท้ก็มาขายเราได้
อืม ก็เรียกว่าถ้าพี่ป๋องการันตีแล้วเนี่ยใช้คำนี้ได้นะ
ครับ นะครับผม
ก็คือยังไงพี่ป๋องการันตีปุ๊บยังไงรับซื้อแน่นอน อืม
อันเนี้ยต่อไปแล้วเนี่ยใครที่มีใบ cer หรือว่าใบประเมินราคา มันไม่ใช่แท้แค่เมืองไทยมันแท้ทั่วโลกเราจะทำตามที่สถาบันเราเนี่ยให้เป็นมาตรฐานให้เป็นทางเลือกของนักสะสมและอนุรักษ์นะครับไม่เชื่อลองมานะฮะก็ฝากไว้ว่าถ้ามาที่นี่จะรู้หมดเลยวันเดียวรู้ทุกเรื่องนะครับ
อันนี้มันเหมือนกับพี่ป๋องได้ไอเดียมาจากการทำเพชรเหมือน จี ไอ เอ เอช อาร์ อี เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับก็จะมีใบออกไปว่าพระที่ผ่านการตรวจสอบแล้วไม่ผ่านนะฮะนะครับก็ท่านก็จะรู้ว่าไม่ต้องไปสะสมว่าพระเนี่ยแต่บางทีบางท่านก็ด้วยความศรัทธานะเก็บมาจากปู่ย่าตายายมั่งได้รับมามั่งบางคนได้เช่ามาอีกนะครับ
อ๋อ อือฮึ
<laughs> อันนี้มันคือเป็นปัญหาคือเช่าแล้วเช่ากับใคร
เออ
ผมถามบอกเล่นพระเช่าจะเช่ากับใคร
ครับ
เพราะฉะนั้นการเล่นพระเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเล่นกับใครก็ได้ที่ที่มีความมาตรฐานร้านพระเยอะมากนะฮะแล้วก็มีงานประกวดนะครับถ้าพูดถึงใบ
อ่าฮะ ถูกต้อง
cer ก็มีความมาตรฐานเยอะ
อือฮึ
อนาคตนะครับผมคิดว่าต้องดีคนที่อยากจะมาสะสมพระก็จะมีมูลค่าเพิ่มเวลาเปลี่ยนมือผมถือว่าเป็นทรัพย์สินที่จับต้องได้และเป็นสิริมงคลแล้วก็มีมูลค่าด้วย
อือฮึ ครับ อืม ถูกต้องเป็น investment หรือการลงทุนที่คุณสามารถใส่ได้หรือเก็บไว้ได้
ใช่ ได้ครับ
พี่ป๋องเรียกว่าเหมือนกับมีวิธีการตรวจสอบยังไงอะว่าเหมือนกับถามคำถามง่ายๆเลยพระแท้พระ
ก็ครับคือวิธีการตรวจสอบเนี่ยพูดถึงข้อแรกก่อนที่คนมาที่สถาบันเราเนี่ยเพราะความเชื่อความศรัทธา
เก๊ อืม อ่ะถูกต้อง
ความเชื่อความศรัทธาคณะกรรมการที่มาตั้งสถาบันแห่งนี้
ครับ
ว่าได้คร่ำหวอดอยู่ในวงการมาอย่างผมเนี่ยอยู่ในวงการมาสามสิบปี
โอ้โห แน่นอนสุด
นะครับได้ศึกษาเรียนรู้นะผิดถูกมามากไม่ใช่ไม่ผิดนะเก๊ก็เคยซื้อนะครับแต่เออแต่ว่าเราเนี่ยเป็นผิดคือเป็นครูเราก็ต้องแก้ไขแล้วก็เพิ่มเติมความรู้เข้าไปยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาแล้วก็ให้ความกระจ่างสงสัยอะไรผมอธิบายตลอดถ้าพระเก๊ยังไงครับก็เลยบอกเขาพิมพ์ไม่ได้เนื้อไม่ได้ในการพิจารณาพระทุกองค์เนี่ยอย่างสมมุติว่าสมเด็จบางขุนพรหมอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม มีป่ะ <laughs> มีโดน อืม โอ้โห
เนี่ยคุณอาร์ตดูเนี่ยพิมพ์พิมพ์ฐานคู่เนี่ยเขาก็มีสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ย
ไอ้ยา อือหือ
ทุกพิมพ์มีความมาตรฐานมีแบบมีตำหนิหมดเนี่ยอย่างบางขุนพรหมเนี่ยก็จะมีตำหนิจุดตายทุกอย่างคือ
โอ้โห เอางี้องค์นี้เนี่ยพี่ป๋องเอาบอกมูลค่าก่อนมันเท่าไหร่เนี่ย
นะฮะ คือความสัก องค์นี้ก็ตกสามล้าน อันนั้น
รถ
อันนี้เอามาโชว์นะครับ
หนึ่งคันสามล้านบาทเอางี้พี่ป๋องถ้าเป็นองค์นี้มันมีวิธีดูตำหนิยังไงบ้าง
คือตำหนิเนี่ยผมเนี่ยเนี่ยอย่างองค์ฐานคู่นะฮะเราก็จะมีรูปแบบนะฮะวิธีการดูพิมพ์เนี่ยฮะนะครับอกจะเป็นยังไงฐานพระเป็นยังไงคือเนี่ยทุก
เออ ครับ
ทุกตำหนิของพระต้องมีแล้วก็นอกจากตำหนิแล้วพิมพ์ถูกต้องเพราะฉะนั้นพระแพงไม่ได้พระเนี่ยจะจบอยู่ที่พิมพ์กับเนื้อหามวลสารของพระทุกองค์นะครับแล้วแท้เนี่ยไม่ใช่ว่าแท้ที่ป๋องสุพรรณคนเดียวพระอย่างเงี้ยต้องแท้ร้อยตา
ต้องเทส ร้อยตาก็ต้องถูก
เออแล้วพระของของนักสะสมที่มาออกใบเซอร์ที่เรานะออกไปก็เป็นที่ยอมรับของวงการนะตามหลักสากล
โอ้โห มันมีวิธีการตรวจสอบแบบทางวิทยาศาสตร์ไหมคือผมเนี่ยบางทีเราเชื่อว่าเฮ้ยถ้าดูด้วยตาเนี่ยมันอาจจะโอ้
ผิดพลาดได้อะไรได้คือ
ผิดพลาดได้ เออ
คือการพระการส่องพระเนี่ยที่เขาส่องเนี่ยเขาก็จะส่องเนื้อหาส่องพิมพ์ต่างๆรูปแบบของพระทุกองค์ทุกทุกพระอาจารย์เนี่ยเขาก็จะมี
ครับพี่
มีตำหนิมีมีแบบมีแม่พิมพ์ของเขาหมดนะฮะแต่พระที่เราดูเนี่ย
อ่าฮะ
ของเราเนี่ยถ้าเกิดพระหักเราสามารถเอ็กซเรย์รู้เลยว่าหักตามที่เราบอก
อ๋อเรามีเครื่องเอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์แล้วก็ยังมีถ้าเกิดเป็นเนื้อทองคำเรามีเครื่องจี้ว่าเป็นทองคำไหม
อ๋อ อ๋อ <laughs> ทองแท้ผม
แค่คือตรวจสอบเนี่ยได้เท่านี้ไม่ใช่ว่าไปตรวจสอบเหมือนว่าอ่าอะไร
อ่า เออ ดินมันมากี่ปีแล้วอะไรเงี้ย
อ่าไม่ได้
เพราะเพราะอะไรพี่
เพราะว่าดินเนี่ยไปเอาที่ไหนมามันก็ดินมันเป็นพันปีอยู่แล้วมันเกิดก่อนเราอยู่แล้ว
อ๋อ
คือเอาดินที่ไหนมากดพิมพ์พระดินก็ต้องไปตรวจสอบก็ต้องเก่า
โอ้โห
นะฮะ แต่ว่าไปยึดอย่างนั้นไม่ได้
เออเออ
เนื้อผงนี่ก็ยึดไม่ได้ว่ากี่ปีร้อยปีจริงๆแล้วอ่ะมันต้องตรวจสอบที่พิมพ์ที่เนื้อรูปแบบของพระแต่ละองค์พระกุพระเก่ากุนี้มีเนื้อดินกุนี้มีเนื้อชินกุนี้มีเนื้อสนิมแดงก็ต้องแต่ละกุมันจะหลากหลายไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนื้อหาแต่ละพระแต่ละองค์จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการพิจารณาต้องพิจารณาจากพิมพ์เป็นหลัก
เออ อ๋อ เรียกว่าตอบข้อสงสัยให้ผมเลยว่าโอ้โหรู้เลยว่าเฮ้ยทำไมมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราให้ขึ้นขึ้นให้ท่านผู้ชมดูเลยก่อนว่าสมเด็จวัดบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่เนี่ยเดี๋ยวเราดู
ครับ ครับ
marking กันละกันเดี๋ยวเราซูมให้ดูเลยว่าตรงไหนมี marking อะไรบ้างเดี๋ยวขึ้นให้ดู การเช่าพระเนี่ย มันบาปป่ะพี่
แหม่ เนี่ยเป็นรายการแรกเลย Menstory ใช่ไหมอ่าที่ถามได้โดนใจมาก
อ่า เออทำ
คือบางคนบอกว่าไอ้คนเซียนพระคนซื้อพระขายพระอ่าบาปนะฮะ จะบอกให้ฟังเลยนะคือเป็นอาชีพหนึ่งซึ่งเรียนเรียนรู้ได้แต่เรียนแบบไม่ได้
<laughs> อย่าชอบ
จริงไหมอ่าแต่ว่า คือจะ อ่าทำอาชีพสาขาใดก็แล้วแต่ ถ้าสนใจพระก็ต้องมาเจอพวกผม
อืม
หรือว่าเจอท่านอื่นที่มีความรู้ความสามารถเพราะฉะนั้นการเล่นพระเนี่ยเราเหมือนเราเป็นคนกลาง
ครับ
ถ้าพูดแล้วเหมือนเซลแมนนะ
อ่า
อ่าแต่ถ้าใหญ่หน่อยก็เหมือนโลตัสเหมือนเบ็กซี ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการเช่าพระแล้วก็ปล่อยพระเนี่ยมันเหมือนเป็นธุรกิจหรือว่าเป็นพ่อค้า แต่ว่าถามว่าบาปไหมผมถามบอกคนที่เล่นพระที่ถูกต้องเลยนะฮะ ผมเห็นนะไม่มีใครที่ตกต่ำนะฮะ
อ่า
ถ้าเล่นพระดีเนี่ยเงินไม่เคยขาดกระเป๋าเราก็เล่นแต่พระแท้ตามหลักสากลนิยมเพราะฉะนั้น จึงมีลูกค้าเพิ่ม ใครอยากเล่นพระสุพรรณเมื่อก่อนก็ต้องหาป๋องสุพรรณ ถ้าพูดถึงพุทธพาณิชย์ไหมมันก็กึ่งพุทธพาณิชย์นะเราอย่าไปหลีกเลี่ยงนะเพราะว่าคนเล่นพระร้านพระทุกคนเนี่ยก็ต้องมีการปล่อยพระเช่าพระก็มีหมุนเวียนแลกเปลี่ยนพอมาไล่ๆปีอย่างว่าผมปล่อยคุณอาร์ตไปปีที่แล้วปีนี้พระขึ้นมาเนี่ยคุณอาร์ตเอากำไรไปคุณอาร์ตพอใจไหมพอใจก็ปล่อยมามันก็จะมีหมุนเวียนตลอดแต่พระเนี่ยไม่ใช่ว่ามีเยอะ
ฮะ อ่า อ่า ถูกต้อง มันก็เป็นธุรกิจ อืม
พระบางองค์บางหลวงพ่อบางกุเนี่ยมีจำนวนจำกัดในการสร้าง
อ่า ครับ
ในเมื่อมีคนต้องการอยากเช่าพระจึงมีมูลค่าขึ้นมาตลอดผมถือว่า
อืม
วัตถุมงคลที่บรรพบุรุษได้สร้างให้เราได้อนุรักษ์และสะสมเนี่ย คู่บ้านคู่เมืองมาถึงทุกวันนี้ผมถือประเทศไทยเป็นประเทศที่โชคดี เพราะโชคดียังไงรู้ไหมชาวต่างชาติยังสนใจวัตถุมงคลประเทศเรา ว่าเกจิหลวงพ่อพระดังพระเก่าพระแก่บ้านเราเนี่ยไปอยู่เมืองนอกเยอะนะครับเพราะว่าเขาศรัทธาศรัทธาเพราะอะไรไหมเพราะเขาได้เขาเช่าไปเขาได้ด้วยธุรกิจเขาดีเขามีทำการค้าเจริญรุ่งเรืองเขาก็มาเช่าให้พวกอีกมาเช่าให้ลูกให้หลานเพื่อไปทำธุรกิจเพราะว่าฉะนั้นถ้าเราเช่าพระเราต้องศรัทธา การศรัทธามันจึงเกิดผลแก่ตัวเรา